บรรยากาศบ้านอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้กำลังที่ทำที่จอดรถครับ จะปลูกหญ้า ทำอะไรหลายๆอย่างครับผม สุดยอดครับวันนี้ วันพักผ่อนมาเที่ยวบ้านลูกสาวครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ
สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง โอ้ย ซุมื้อนี้บอกเลยว่าสุดๆ ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มื้อวานนี้ได้เห็นพ่อกานต์ชัย มื้อเช้านี่ล่ะนะคะพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อหยุดของอีหล่าน้อยนะคะ พ่อกานต์ชัยก็ได้ไปถ่ายตั้งแต่หน้าบ้าน เข้าไปข้างในบ้านบริเวณอาณาจักรของอีหล่าน้อย ต้องมาเริ่มต้นที่ว่าอีหล่าน้อยนะคะพี่น้อง ตอนนี้อาณาจักรก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ยังตั้งแต่สิปลูกหญ้านะคะพี่น้อง ต้องมาย้อนเบิ่งจักหน่อยว่าตั้งแต่เข้ามาทีแรกๆ นะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยเป็นคนตาอีโตนนะคะพี่น้อง ซุมื้อนี้ก็เป็นตาอีโตนคือเก่านั่นละพี่น้อง เพราะว่าหยัง น้องเองก็บ่มีหมู่มีพวกเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดงานตั้งแต่น้อยๆ คิดเบิ่งว่ามาเข้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่อายุ 16 บ่ได้ไปเล่นนำหมู่จ้อยนะคะ มีโอกาสได้เล่นนำหมู่ก็ตั้งแต่เวลาเรียน ตั้งแต่ ป.1 ฮอด ม.3 นะคะพี่น้องเนาะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วบัดนี้นะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็บอกว่าอีหล่าน้อยได้มีอาณาจักรเป็นของเจ้าของ โอ้ แสดงความยินดีนำ บัดนี้พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็มาถ่ายเด้พี่น้อง ถ่ายไปถ่ายมา เอา เริ่มต้นแต่ฮั้ว ซึ่งเมื่อก่อนเก่านะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยสิอยู่บ้านหลังน้อยๆ แล้วก็พร้อมกับคอกงัว ซึ่งก่อนหน้านี้บ่ทันได้มีบ้านหลังน้อยก็นอนอยู่กับข้างคอกงัวนะคะพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็สิได้เคยพบเคยพ้อนะคะ และที่สำคัญก็คือก่อนหน้านี้บ้านหลังน้อยก็สิอยู่ตรงเลยจากรั้ว เลยจากหน้าบ้านเข้าไปจักหน่อย แต่ว่าอยู่ริมรั้วด้าน ถ้าบอกเฮาเข้าไปนี่อยู่ขวาสุดนะคะพี่น้อง ไอ้เพชรนี่ก็วงกลมหม่องพื้นที่ไว้ให้เบิ่งนำ นี่คือหม่องเก่าของบ้านหลังน้อยพี่น้อง ซึ่งเป็นบ้านที่หล่าอยู่มาโดยตลอดนะคะพี่น้อง ก็อยู่มาสักระยะหนึ่งนะคะพี่น้อง บัดนี้ก็มา เข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ตัดสินใจสร้างบ้านตั้งแต่ 3 เดือนแรกนะคะพี่น้อง ซุมื้อนี้ก็บอกว่าเป็นอาณาจักรนะคะ ถ้าบอกว่างบประมาณก็คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณ 9 ถึง 10 ล้านคะแนนแล้วล่ะนะคะพี่น้อง เพราะน้องเว้าถึง 8-9 ล้านเนาะ ตอนนี้ก็ต่อเติมมาอีกเยอะแยะ และที่สำคัญที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นถ่ายมาให้เฮาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นจากรั้ว จากรั้วเข้ามาก็สิเป็นโรงจอดรถพี่น้อง เริ่มมีโรงจอดรถแล้วนะคะพี่น้อง ก็ด้วยว่าถ้าบ่สนิทอีหลี บ่แม่นยูทูบเบอร์ของวงเพิ่นบ่ให้ไปถ่ายเด้พี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็ต้องทำความเข้าใจเด้ ฮอก็เห็นน่ะนะ ฮอก็ได้เห็นก็สิเว้าสู่กันฟังนะคะ บัดนี้ก็สิมีโรงจอดรถอันสมบูรณ์นะคะพี่น้อง สามารถจอดได้ประมาณจักสามคันรถใหญ่พุ้นล่ะนะคะพี่น้อง คาดการณ์เอาเนาะพี่น้อง ต่อจากหั้นก็สิเป็นเดิ่นเด้ บัดนี้เป็นลานกว้างๆ แม่นบ่ ซึ่งก็ถือว่าจะเป็นการเห็นว่าจะปลูกหญ้าลงหญ้าเด้ หม่องบ้านหลังน้อย เห็นบ่คะ แต่กี้มีบ้านหลังน้อย แล้วก็มีสระน้ำ มีคลอง เห็นบ่ล่ะพี่น้อง มีคลองน้อยๆ อยู่หั่น บัดนี้เพิ่นก็ปิดคลองปิดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดฮั้วใส่เป็นที่เรียบร้อย จบสมบูรณ์แล้วนะคะพี่น้อง ด้านหลังก็สิมีบ้านอีกสามหลังสามห้องนะคะพี่น้อง ข้างบนก็สิเป็นดาดฟ้านะคะ อันนี้คือลำดับภายในบ้านให้ฟังนะคะ แล้วพร้อมกันนี้ก็สิมีหอ ตะกี้สิเป็นหอสูงนะคะพี่น้อง ข้างล่างนี่หล่าน้อยสิเก็บตุ๊กตานะคะพี่น้อง บัดนี้ก็เอาออกมาประมูลไปแล้วสองรอบนะคะพี่น้อง ประมูลไปแล้วก็ได้เงินมาก็เอาไปสมทบเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังกับเรื่องราวของมูลนิธิของนักเรียน หยังล่ะ ด้อยโอกาสนะคะพี่น้อง อันนั้นคือเรื่องราวที่ผ่านๆ มาแล้วก็เว้าสู่กันฟังไป คันมองไปเห็นอันห้องที่เคยเก็บตุ๊กตานะพี่น้อง บัดนี้ทุกสิ่งแนวเก็บขึ้นบ้านหลังใหญ่เบิดแล้วพี่น้อง ข้าวของที่ได้มาก็มีห้องเก็บของเป็นส่วนตัว โอ้ย หาบ่ทันได้ขึ้นไปเบิ่งอีก ตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่ บ่ทันได้เห็นอีกเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้รีวิวให้ฟัง กำลังเว้าเรื่องราวของความน่าชื่นมื่นของอีหล่าน้อยเฮานี่ล่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง สุดยอดบ่ พ่อกานต์ชัยก็มาถ่ายให้เฮาเบิ่ง ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อกานต์ชัยซะตั๊ว แม่นบ่ล่ะพี่น้อง สำหรับพ่อกานต์ชัยเองนะคะพี่น้อง ก็เห็นลาวลงอันโพสต์ไปว่าลาวสิอยู่สาวน้อย คันแม่นเหมิด คันแม่นเหมิดอันสัญญาลาวก็สิไปแล้วล่ะ ว่าซั่นลาวว่านะคะพี่น้อง สัญญาลาวเหลืออีก 20 ปี พี่น้อง บ่ได้ไปง่ายดอกนะคะ และที่สำคัญก็ถือว่าเพิ่นเป็นพ่อฮักของอีหล่าอีกผู้หนึ่งที่บอกว่าแน่นแฟ้นที่สุด โดยเฉพาะเวลามีปิดวง เปิดวง วันเกิด หรือว่าอีหล่าน้อยปล่อยเพลงนี่ รางวัลคนเก่งต้องยกให้พ่อกานต์ชัยนะคะ ตอนนี้เด้อพี่น้อง มาลัยวันปิดวงของอีหล่าน้อยนะคะ พี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตอนนี้เห็นว่า 280,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง การลุ้นๆ กันไปนะคะพี่น้อง อยากจะเห็นเงินล้านคะแนนนั่นล่ะนะคะพี่น้อง ซอยกันเด้อพี่น้อง 5 บาท 10 บาท เพิ่นจะเว้า มักจะเว้าดอกพ่อกานต์ชัย 10 20 30 เพิ่นสิว่าจั่งซั้นนะคะ ให้ไปจอบยามเวลา ยามเวลาลาวไลฟ์สดเด้อพี่น้อง ลาวสิไลฟ์สดตอนอีหล่าน้อยขึ้นเช็คซาวด์ บ่รู้ว่าสิเป็นมื้อใดแน่ เดี๋ยวเพิ่นไลฟ์ขึ้นมาก็เข้าไปโลดล่ะเนาะพี่น้อง อย่าลืมเด้อว่าพ่อกานต์ชัยกำลังหมานเด้อพี่น้อง มันยาวไปได้หลายแนวเด้เดี๋ยวนี้นะคะ งวดวันหนึ่งพ่อกานต์ชัยก็มาเต็มๆเลยเด้อพี่น้อง เลขรถลาวหั่น 2709 09 มาเต็มๆเลยพี่น้อง เห็นบ่ ว่าแต่อวยมาหาอีหล่าน้อยหมานเด้บัดนี้ โชคหมานคานอ่อนนะคะ พี่น้องต้องคอยติดตามเด้อ เดี๋ยวแอดเวนก็สิจอบมาให้เว้าสู่ฟังดอก แม่พญาสายซ่อมนะคะ สิซ่อมเรื่องตัวเลขมาเว้าสู่ฟังอีกดอกนะคะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เห็นนะคะ แต่ว่างวดบางหนึ่งนั่น โอ้ ก็ลงไปอยู่เด้พี่น้อง เรื่องราวของการชั่งน้ำหนัก อีหล่าน้อยไปชั่งน้ำหนักของเจ้าของนั่นได้เท่าใดก็ได้ 46.5 แต่บัดนี้พ่อฮักผู้เพิ่นนำก้นไปน่ะเนาะ บ่รู้ว่าเป็นไผ เพิ่นเองก็เลยไปขึ้น อีหล่าน้อยจูงแขนไปขึ้นชั่งน้ำหนักพี่น้อง 87.2 มาเป๊ะๆเลยคือ 87 พี่น้อง เห็นบ่ แล้วบัดนี้ก็มีการไปเว้ากับพี่อ๋อมแอมอีกเด้อ อีหล่าน้อยหั่น ตอนที่มื้อนั่นมันเป็นเรื่องราวของไปแสดงอยู่จังหวัดใดนี่ล่ะ โอ้ย น้องเอ้ย นะคะ มีแต่ผู้เฒ่าผู้โถ ส่วนมากมีแต่ผู้เฒ่าสักไม้ไปพุ้นเด้พี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าเอาจั่งซี้ ถ้าผู้ใดบ้านนั่นผู้เฒ่าหลาย ถ้าผู้ใด 71 ปีขึ้นไปนั่นจะให้บัตรฟรีเข้างานว่าซั่น อีหล่าน้อยก็เลยว่าหล่าอายุ 18 ปีเด้ว่าซั่น เพิ่นให้แต่ 71 เด้อล่ะฟรีว่าซั่น ป๋อมแปมว่า อีหล่าก็เลยว่า เอ้า เลข 1 กับเลข 7 ก็ตัวเดียวกันนั่นตั๊วว่าซั่น อายุ 18 เลข 1 กับเลข 7 ตัวเดียวกัน 18 กับ 78 พี่น้องมาเต็มๆเลย เห็นบ่คะ มาไล่ก็มาแบบตวดสวดเลยตัวบาดนี้นะคะ นั่นตัว จอบเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่พญาสายซ่อมสิมาจอบให้ฟังนะคะ สิมาเว้าสู่ฟังดอกเนาะ จั่งใดก็ติดตามอีหล่าน้อยต่อไปนะคะ พี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาก็เป็นตาฮักตาแพงคือเก่านั่นล่ะนะคะ พี่น้อง เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสุผู้สุคนที่มารับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ